ร้านนี้คือร้านเย็นตาโฟในตำนานเปิดขายที่อยู่ยั้งยืนยงคู่เมืองโคราชมา70 ปีการันตีความอร่อยด้วยการที่ออกรายการครัวคุณต๋อยมาแล้ว ไอ้นะมึงเล่นเปิดซะใหญ่เลยนะ <laughs> กราบสวัสดีจ้ะชาวกินเที่ยวเยี่ยวถ่ายจ๋าคลิปนี้นะจ๊ะนะจะแนะนำร้านเย็นตาโฟร้านดีร้านเด็ดร้านเก่าแก่ที่อยู่คู่เมืองโคราชมากว่า70 ปีหยิบมือถือพร้อมปักหมุดไปกันนะได้เลยกับร้านที่มีชื่อว่ายมราชโอชาหรือยมราชเย็นตาโฟสาขาโรงรับจำนำจ้าพอเข้ามาถึงร้านนะจ๊ะยกมือเรียกเด็กเสิร์ฟกันได้เลยจ้ะนี่เลยสั่งไปนะจ๊ะก๋วยเตี๋ยวต้มยำหนึ่งก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟหนึ่งลูกชิ้นหมูทอดหนึ่งแล้วก็เกาเหลาเย็นตาโฟอีกหนึ่งส่วนเรื่องราคานะจ๊ะ45ธรรมดา55พิเศษโคตรถูกรออะไรจ๊ะมาแดกกันเลยดีกว่าหิวแล้วอ่ะประเดิมมาด้วยลูกชิ้นกากหมูลูกชิ้นหมูทอดจากคำแรกที่เข้าไปนะกรุบกรอบนะจ๊ะเค็มอ่อนๆรสชาติดีในหัวนะคิดเลยถ้ามีน้ำจิ้มไก่อีกหน่อยแล้วแม่เอ้ยทีเด็ดมับก็ให้คำกรุบกรุบกรุบกระจองงองกระจองงองเจ้าข้าเอ้ยไปต่อกันที่เส้นเล็กต้มยำกันเลยดีกว่าจ้ะชาวเน็ตเองดูเครื่องต้มยำที่ให้มาในชาม55 บาทเช็ดเข้เบิ่มเบิ่มน้ำซุปกันหน่อยสวบเข้าให้เฮ้ยมีความเปรี้ยวน้อยๆนะจ๊ะหวานๆของน้ำซุปเยี่ยมยอดหมูที่กินเข้าไปก็สไตล์หมูแดงนะจ๊ะดูเส้นเล็กนี่ตึงหนืดตึงหนืดยืดยางยืดยางยืดลูฟี่หมับเขาให้โอ้โหเหนียวนุ่มจ้ะไม่ต้องสืบอร่อยเลยนี่มีอะไรอีกมีเกี๊ยวลูกชิ้นหมูหมับเขาให้โอ้ยตึงตราตึงจิตเคี่ยไปเคี่ยมาจะเจอแล้วลูกชิ้นหมูทอดหรือลูกชิ้นกากหมูเอาเข้าปากสิครับโอ้โหเอ้ยดีขึ้นเลยดีกว่าตอนกินแห้งๆอีกเอามาใส่อย่างนี้น้ำซุปโล่งคอแจมมาต่อกันที่บะหมี่เย็นตาโฟดีฝ่ามองไปมองมาจะเขี่ยไปเขี่ยมาเริ่มต้นกันที่น้ำซุปเลยดีกว่าจ้ะ1 2 3น้ำซุปมีความหวานอ่อนๆนะเบสน้ำซุปออกทำออกมาดีมากเลยเกี๊ยวกันหน่อยกรุบกรอบตามมาตรฐานเส้นกันหน่อยหมับเข้าให้อุ้ยเส้นลวกมาดีจ้ะไม่มีเละเลยลูกชิ้นหมูทอดอยู่ในเย็นตาโฟโคตรดีส่วนเลือดที่ใช้นะจ๊ะน่าจะเป็นเลือดไก่นะเอาเข้าปากไปแล้วจ้ะโอ้โหดีไม่มีกลิ่นนี่จ้ะปลาหมึกกรอบก็แทกเข้าปากไปสิจ้ะเฮ้ยโดยรวมรสชาติเยี่ยมจ้ะจะไม่หวานเหมือนนครปฐมนะจ๊ะแต่รสชาติเบสน้ำซุปทำมาโคตรดีใครติดหวานเหมือนน้าใส่น้ำตาลหน่อยอร่อยแน่อิ่มละจ้ะนะจ๊ะยังไงก็ต้องขอตัวจรลีหนีกันไปก่อนนะจ๊ะชาวเน็ตไงก็ฝากกดแชร์กดไลค์หรือกด subscribe ให้น้าด้วยนะจ๊ะถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้กับทุกแพลตฟอร์มเลยนะจ๊ะช่องทางที่ชื่อว่าน้าเจี๊ยบสตูดิโอ อ้าวใครดูแล้วหิวขอโทษทีไปหาอะไรแดกได้แล้วไปบุยบุย